กฎอมตะทำให้รักยืนยาว สวัสดีค่ะ มาพบกับณชาอีกแล้วนะคะ ไม่เจอกันนานเลยสบายดีไหมคะทุกคน อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ณชาด้วยนะคะ วันนี้ณชาจะมาแชร์ในหัวข้อกฎอมตะทำให้รักยืนยาวค่ะ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในทั้งหมด 47 กฎอมตะของความรักชายหญิงนะคะ หลายคู่นะคะ เมื่อแต่งงานกันมีลูกหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันไปสักพักนั้น หลายคู่คงเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ คือเหม็นขี้หน้ากัน หรือว่ารู้สึกเบื่อนั่นเองนะคะ วิธีการแก้ไขของณชาก็คือว่าลองหากิจกรรมทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ อย่างเช่น การไปเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆร่วมกัน ทำกิจกรรมอะไรที่แปลกใหม่ร่วมกัน อย่างเช่น ถ้าไม่เคยไปปั่นจักรยาน ก็ลองไปปั่นจักรยานที่สวนรถไฟดู ลองหากิจกรรมที่มันง่ายๆ ไม่ต้องแพงมากก็ได้ค่ะ หรือกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ตัวง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ทำสวนด้วยกันนะคะ ถ้าใครไม่เคยใช้